เรื่องของฉัน stand and draw โอ้ มือ โอ้ แต่ว่า
แต่ว่า
ไร บาติออนพราม
เฮ้ย
โอ้
กดเลย จับเลสรัดหมายความว่าไงว่าเกมสามเป็นถูกกว่ามันคอเกมสีได้เหรอ
เอาเกรดสี่ได้
จริงไหมเนี่ย
ได้
พอเลย
แล้วเกรดสี่เช็คได้ป่าวะ เกรดสี่เช็คได้ป่าวะถ้ามันได้โอเวอร์เหลืองก็เช็คได้
เกรดสี่เรียเช็คไม่ได้ เออได้โอเวอร์เหลืองก็เช็คได้
ใช่ไหม
ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบ พอ พอไอ้แค่เข้าโซบวกพลังให้แค่นี้ เอาละนายพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว
หมื่นห้า
ไม่ป้องกัน
Triple Drive First Check Second Check Front Trigger
โอ้ แล้วเกรดสี่เช็คได้ป่าวะเช็คได้ป่าวะเกรดสี่เช็คได้ป่าวะเกรดสี่เช็คได้
ได้โอเวอร์เหลืองก็เช็คได้ก็เช็คได้ก็เช็คได้เหลืองก็เช็คได้
Third Check Over Trigger
บ้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ย มันเป็นร้อยล้านอะ
หมื่น
เป็นห้า ป่ะ
Perfect Guard ให้บัตออนไทม์
ได้ฟอนต์ป่ะ
Triple Drive
เนี่ย
First Check Second Check Third Check Critical Trigger
ผมหมายนะฮี
โยนในข้างทั้งหมด
เอ้ยถ้าข้างถ้าข้างไดเช็คได้เกรดสามมันก็ลุกได้ปะ
เออ ใช่ ยังไม่ได้เช็คสี่หมื่นห้าใส่แวนการ์ดตองคิ
สามหมื่นสามสี่หมื่นแปด
Twin Drive First Check Critical Trigger
เอ๊ะ
Second Check อืม เกรดสาม
กู พี จี ก็จบจบเลยเอ๊ะ
ผมเจอเกรดสามแล้วยังไงล่ะ
เช็ค เช็ค
โจมตีอีกสามคริห้าหมื่นห้า
ช่วยไม่ได้นะ Perfect Guard
Twin Drive Second Check จบ turn
แล้วมือโคตรหนา
Stand and draw.
ไม่มีตัว
กูยอมแพ้ไอ้สัตว์